หายว่าเด้งเบิ่ง
โอ้ปลาเข็งไงครับ ได้ปิ้งแล้วครับ นี่ครับอู้ปลาดุกอีดีครับ อุ้ย ผมว่าแล้วครับหอมปลาดุก ปลาดุกปลาคอ ครับผมอู้นี่ครับหลังนี่มีอาการครับ ปลายังครับเบิ่งครับอู้นี่ครับมีอาการครับ เบิ่งครับ อุ้ย นี่ครับเรียบร้อยครับ สวัสดีครับหาอยู่หากินที่ราษีครับ มื้อนี้ก็สิพามาปักเบ็ดนะครับ น้ำลดลงเร็วนะครับ เสียงฟ้าห้องแล้วเมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ตกค่อยๆแต่ว่าฟ้าค่อนข้างสิอันตรายนะครับฟ้าเหลื่อมฟ้าแลบนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็มากับเหยื่อ ใส่เดือนอ่อนหรือขี่ทักแท้ครับขุดค่อนข้างลำบากคือกันครับ เบ็ดหกสิบหลังนะครับแต่ว่าน้องนี่นายใส่ได้ประมาณสามสิบครับน้องนี่สิต่อขึ้นมาจากกุดน้ำใสครับปลาจะขึ้นมาหอมนี่ประจำนะครับ เพราะว่า ผมมาใส่ทุกปีครับ ก็บรรยากาศนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ วันนี้ก็มากับ ย่าย่าครับผ่านโคถ้ากินเขาย่าย่าเพิ่นแลนมากครับบ่กินเขาเลย ก็ ช่วงนี้ก็หาหมองปักเบ็ดยากครับน้ำลดไว้นะครับฝน ตกบ่แห้งครับ ครับผมเดี๋ยว ซักเบ็ดไว้นะครับเดี๋ยวจังมาเสียบเบ็ดน้ำกันคำๆครับเพราะว่าเหยื่อ ขี่ทักแท้นี่ค่อนข้างสี หล่อนไว้นะครับ ครับผม ครับเป็นหนองเป็นห้อมป่านะครับ หนองนี่แห้งทุกปีครับเวลาฝนตกปุ๊บก็สิไหลลงคลองครับ คลองลงกุดน้ำใสครับผมว่าป่าขึ้นดีครับ น่าสิมีปลาดุกนะครับปลาดุกปลาเข็งครับ ขึ้นมาหมดทุกป่านะครับปลาดุกปลาเข็งปลาคอ ครับหลังจากไอเสียบเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับฝ้าห้องครับผมก็เลย แต่เวลายามเบ็ดผมก็เลยแวะเอาเขามาให้น้องหมานะครับ จอยแห้งครับผมสงสารนะครับ เป็นพะโล้พ่อเพิ่นเหลือไว้ให้ผมนะครับ ไว้กินเขาพอดีผมว่าสิมาเฮ็ดคลิปปิ้งปลากินเขาเนาะครับ เร็วเร็ว เนี่ยครับ ยุ่งกระไร สี่หาโตเลยครับ มาเร็วลูกเร็ว เร็ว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  ย่านครับ บกล้าออกมาบางเทื่อหมาใหญ่ก็ไล่กัดนะครับ หาคนขยะคนยังกินนะครับเอาชีวิตรอดเจ้าของ เร็วลูกเร็ว ครับตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วเนาะครับ หลังจากให้อาหารน้องหมาครับ เป็นหมายที่สองนะครับที่ผมเข่าใส่เพราะว่าบริไทยเบิงฝ่าเหลื่อมครับ ครับนี่คือเหยื่อทักแท้นะครับ เป็นไส้เดือนอ่อนครับ ครับผมเข่าไม้รุ่นน้ำกันเลยครับ ครับเข่าหอดไม้แล้วครับ บ่ฮู้ว่าเหยื่อสิพ่อได้ยามเบ็ดพ่อสองรอบบ่เนาะครับ ลุ้นกันนะครับว่าสิมีแต้มบ่ครับ อุ้ยหล่อนครับอย่าไปถามถึงนะครับ เหยื่อทักแท้ หล่อนไว้แท้ครับ ปลาก็ออกลูกหลายครับ ลูกปลาก็หลายพอควรครับ หลังนี่ก็ดึงนะครับ แต่ว่าเหยื่อหล่อนไปเลยครับ น่าจะเป็นปลาเข็งนะครับ หัวก็ค่อนข้าง แพงนะครับผมก็เลยสอนหวกหน้ามาเลี้ยงไว้นะครับ อืม หลังนี่ครับ ปลายังรุ่นกันครับ อุ้ย อู้ปลาเข็งไงครับ ได้ปิ้งแล้วครับ ครับผม แต้มแรกนะครับ คุณครับ โอ้มันนะครับแต้มแรก เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันครับ รุ่นกระตอนะครับ สะอาดดีปันยัง เดี๋ยวมองๆครับนี่ เบ็ด เนี่ยหลังนี่เหลือนะครับ หลังนี่ก็หล่อนครับ ปลาหน่อยเขาเล่นก่อนครับ ผมเลี้ยงหัวกบหน้าไว้ครับไงเดี๋ยวผมจะเอามาใส่เบ็ดนะครับ ผมถ่าหัวไงก่อน นี่ก็ สะอาดดีปันยังครับ ยังผมมีอาการอยู่พี่น้องแต่ว่าป่าบ่อนดีครับป่าขึ้นมาสูงนะครับส่วน พะโล้ที่พ่อเหลือไว้ผมก็ให้น้องหมาไปหมดนะครับ ว่าที่มากิน เขาอยู่นี่นะครับ พ่อเดี๋ยวป่ามาปิ่งเนี่ยครับ นี่ครับปลาเข็ง ปลาเข็งตัวงามหลายครับ แต่เหยื่อเหลือผมก็ยามสองรอบนะครับ แล้วลุ้นกันอีกมื้ออื่นเช้าครับ ฟ้ากระเหลื่อม เงียบอยู่นะครับ หล่อนหมดครับ ยังบ่มีอาการนะครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ จุดนี้ แต่จุดผุ่นหอมปลาดุกนะครับมีสิทธิ์ลุ้นครับ ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นจุดที่สองกันครับเดี๋ยวผมจะได้เสียบเหยื่อกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เขามาหอดอีกจุดนะครับตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วครับ ครับผมขับรถมาก็ประมาณสิบนาทีนะครับ ลุ้นกันครับ ว่าสิพ่อมีแต้มมั้นะครับหมายนี่ผมคิดว่ามีปลาดุกนะครับ แต่ว่าลูกปลาหลายหนาสิหล่อนไว้นะครับ สิพ่อได้ปิ้งวะเนาะครับ เช็คเหยื่อกันครับ อุ้ย สาดีปัญญังครับ ครับย่างรุ่นกันก่อนครับผมจังสิไม่ได้เสียบเหยื่อนะครับ หน้าสีหล่อนหมดนะครับเบิ่งจากทรง ลูกปลาหลายแห้งครับ ผมเสียบช่วงหกโมงนะครับ จังใดผมว่าต้องมีปลาดุกอยู่แล้วครับเพราะว่าหอมนี่ปลาดุกขึ้นดีครับ มันมีหลายหอมนะครับปลาดุกขึ้นดีแห้งแต่ว่าเหยื่อค่อนข้างหายากครับ นะครับหลังข้างหน้ามีอาการครับ รุ่นกันปลายังนะครับ อุ้ยบังครับ นี่ครับอู้ปลาดุกอีดีครับ ร่มก็มาแล้วครับ โอ้ย อู้ปลาดุกครับ มาแล้วครับปลาดุก ครับแต้มแรกปลาดุกครับพ่อได้ปิ้งนะครับ ป้ากระเหลือมมาก โอ้ย มาแล้วครับ ผมน่าสิยามสองรอบครับเพราะเหยื่อหลอนไว้นะครับ ปลาหน่อยเล่นเตเว่นนะครับ เบ็ดหยองเลยครับ เอ็นหยองนะครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวจึงลบมาเสียบเนี่ยครับ ครับพอได้กับเขาแล้วครับ หากับเขาไปเฮือนน้ำเนาะครับให้มันหมานเด้อ นี่ครับมีอาการอีกครับอุ้ย ผมมาแล้วครับหอมปลาดุก ปลาดุกปลาคอ ครับผม ปลาดุกอีกแล้วครับ นั่นครับ อืมหมานนะครับ โอ้ย ใส่คู่อดีไว้ก่อนครับ ครับมาอีกแต้มแล้วครับอุ้ยเหลืองอุ้ยหุยครับอันนี้น่าจะเป็นปลาดุกเอ็นนะครับปลาดุกอุยที่มีจุดนะครับ เดี๋ยวเก็บกันครับ ครับเอาเรื่องครับเนี่ยทักแทนี่ปลาดุกมักแท้ครับ อุ้ยหลังนี้นาสิกินแล้วก็รุดครับ เพราะว่าเอ็นอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเอ็นหยองครับ อู้นี่ครับหลังนี้มีอาการครับ ปลายังครับเบิ่งครับ อู้ปลาคอครับ มาอีกแต้มนะครับ คอโตมงามนะครับโอ้ทักแท้เอาเรื่องครับ ครับผม ตั้งกล้องยากครับอีกฝั่งหนึ่งอ่าเป็นอันนี้นะครับเป็นเพิ่นไถเห็ดไม้ครับ ครับเดี๋ยวเก็บนะครับหมานะครับแต้มที่ซี่นะครับ เอาเรื่องคือกันครับเนี่ยทักแท้ แต่ว่าหล่อนดีปะนะครับ ปลาหน่อยเลนก่อนนะครับ อุ้ยกบพี่น้อง พ่อกบครับ ตัว ไปจ้อย โอ้ยลีลาหลายว่าเป็นยังครับกบตัวใหญ่นะครับลุ้นกันต่อครับ กบ ปีนี้ลูกกบหลายนะครับ นี่อันนี้ก็ถือนาสิรุดครับ เอ็ดหยองอีกแล้ว เอาเรื่องนี้ได้ครับเนี่ยทักแทน ว่าธรรมดานะครับ หายากแต่ว่าปลากินดีนะครับ อุ้ยหลอนครับ อุ้ยหลอนดีครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกรอบครับ หลอนหมดเลยครับ ว่าติ่งนี่ก็มีแต่เหงื่อหลอนแล้วครับ อู้นี่ครับมีอาการครับ เบิ่งครับ อุ้ย รุ่นกันปลายังครับ เอาเรื่องครับทักแท้ อู้ปลาดุกอีกครับ ครับพี่น้อง ทักแท้เอาเรื่องนะครับ มาอีกแต้มแล้วครับ อุ้ย ปลาดุกเอ็นนี่ ต้องพัดนะครับแล้วก็ลาบครับแสบ พัดปลาดุกนะครับ ครับรุ่นกระตอนะครับ โอ้ถือว่าหมานครับ นี่ครับผมเอิญหอมปลาดุกนะครับ ลูกกบหลายยังครับปีนี้ ลูกปลานะครับ ปลาเข็งใส่บ่ได้ครับเดี๋ยวงูหลายครับ นี่ครับเดี๋ยวจับปล่อยนะครับ ครับเดี๋ยวเสียบเหยื่อนะครับพอดีเบ็ดมดแล้วครับ รุ่นกันรอบสองครับ ครับพี่น้องฝนตกฝนลิ้นฟ้าเหลื่อมนะครับว่าหัน ผมมาลบเถียงไอดิดครับมีหลังคาอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ก็น่าจะพ่อได้ลบอยู่ครับกันศาสตร์ ครับเบิ่งผลงานครับ เสียบเหยื่อแล้วฝนตกพอดีครับ อีกตัวหนึ่งบ่ได้ไทยเบิ่งนะครับฝนตกวางหันแห้งครับได้มาปลาดุก อ่า ซีนะครับปลาคอหนึ่งแล้วก็ปลาเข็งใหญ่หนึ่งครับ ครับด้วยที่ยามอีกรอบนะครับเบิ่งฝนก่อนเหยื่อก็น่าสิยามได้อีกรอบครับ เพราะกับเขาอยู่เฮือนบ่มีแล้วครับว่าสิปิ้งปลากินนะครับ ครับเดี๋ยวทารุนกันรอบสองครับ ประมาณทักสี่ทุ่มครับตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งนะครับ ครับอันนี้เป็นหน้าเขานะครับ หน้าเขาสูงแฮงครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นอ่าหั่งปลาคอนะครับหรือรังปลาช่อนนะครับ ครับผมนี่หนากำลังฟักใหม่ๆครับ นี่ครับลูกคอกดำๆอยู่เลยครับ นี่เขาที่ตีเครื่องนี่เป็นต้นเขาครับต้นเขาล่มหมดเลยครับ ตีเครื่องอยู่ลักษณะนี้ครับปลาตัวนี้นาสิประมาณไข่ไก่ครับบ่ใหญ่ ถ้าเป็นปลาคอไซโลนาสิเป็นเบื้องปานบัวคุ้ยนะครับ ครับลูกดำๆฟักมือนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเบ็ดกู้เบ็ดแล้วครับ เมื่อคืนฝนตกฝ่าห้องนะครับ ฝนนี่บ่ทะเลนี่ครับฝ่านี่อันตรายครับ ครับผมเมื่อคืนปลากินดีนะครับ แต่บ่ได้มายามครับ เอารุ่นกันตอนเช้านะครับ คือว่าเหยื่อถักแท้นี่ปลาดุกกินดียังคักเลยครับ ครับเดี๋ยวยางเข้าไม้นะครับ ครับหอดไม้แล้ว โอ้ยเหยื่อสะอาดดีปันยังครับ นี่ครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับ อู้เรียบร้อยครับ ปลาคอรุ่นใส่ปนนะครับ ครับเดี๋ยวเก็บนะครับ รุ่นกันต่อครับ นี่คืมฟ้าคืมฝนคือเก่าครับ เหยื่อหล่อนครับ สะอาดดีปันยังครับ ปลาน่าจะเข้าไป เทิงๆครับ ขึ้นไปเทิงๆนะครับ ส่วนหลายที่ขึ้นเทิงๆครับปลา สะอาดดีปันยังครับ ถ้าถือกระลุดนะครับ ว่าเบ็ดดวงใหญ่นะครับ เกี่ยงครับ ครับหมดแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นกันหนองปลาดุกหลายๆนะครับ ครับตอนนี้ก็มาหอดอีกหมายนะครับ ได้เวลาเก็บกู้เบ็ดครับ ลุ้นกันนะครับ ว่าสิมีแต้มบ่ ปลาขึ้นดีครับ ฝนตกนะครับย่านปลาหลุดปลาหลุดเป็นส่วนมากนะครับ มีแต่ปลาขึ้นเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะหาหวกมาใส่เอาครับ ปลาหลายนะครับอยู่นี่ มีติดให้จักโตจักแต้มมั้งครับ ย่านแต่หลูดหมด จำเป็นก็ต้องได้เปลี่ยนเบิดเบ็ดเบอร์หน่อยนะครับ ใส่ อยู่นิ่งๆนะครับ บ่มีโยมเลย ปลาหลายแท้ครับน้อง ปลาขึ้นมาจากกุดใหญ่ เงียบนะครับ เหงื่อหลอนหมดครับ ครับน้ำหน่อยๆฝนตกมา เพิ่มนะครับ ตกมาบ่แห้งแต่ว่าฝ่านี่แห้งแท้ครับ ครับรุ่นกันต่อนะครับ ต้องมาแก้มือด้วยเหยื่อหวกนะครับเดี๋ยวยัดเบ็ด เปลี่ยนตะขอเบ็ดใหม่นะครับ บ่มีโยมเลยบ่ สะอาดดีปัดยังพี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นอย่างดีครับ คุณ สวบยังครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ โอ้ยพี่น้องเลย ครับ แต้มสองของเสานี่ครับ คอตัวงามเลยครับ เดี๋ยวที่ได้เปลี่ยน ตะขอเบ็ดใหม่ครับพอดีผมเลี้ยงหัวกบ หน้าไว้อยู่เนาะครับที่ได้ใส่หัวกบหน้าแล้วครับมาเสียบ ปลากินดีครับแต่ว่าปลาก็รุดไว้คือกันครับ เบ็ดค่อนข้างใหญ่ครับเหยื่อก็น้อยหน่อยครับเหยื่อ ถักแท้นะครับ ครับรุ่นกระต่อครับเบ็ดไก่สิเมดแล้วครับ ปลาดุกหลายนะครับที่นี่ บ่อนขึ้นแซวเลยครับ ถ้าหวกนี้ บ่เหลือเลยครับ หมดแล้วครับหลังสุดท้าย นี่ครับจะเป็นคลองน้ำนะครับต่อเข้าไปหากุดน้ำใส น้ำจากนี่สิไหล ลงไปนะครับในกุด แล้ว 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 พันโค แลนมั่วจะไปใส่ ครับผมก็ เฝ้านี่เดี๋ยวมาสองแต้มนะครับ ตัวเบ็ดใหญ่นะครับแต่ว่าเหยื่อค่อนข้างตัวน้อยครับ น่าจะกินหล่อนไว้นะครับรุดไว้แต่ว่าปลาหลายหลายครับปลาดุกปลาดุกขึ้นมาหลายนะครับโซนนี้เดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยน ตะขอเบ็ดใหม่ครับ เปลี่ยนตะขอเบ็ดใหม่เดี๋ยวมาเล่นเหยื่อประเภทเหยื่อหลากหลายนะครับ ช่วงนี้ปูยังใส่บ่ได้น้ำยังหน่อยอยู่ครับค่อนข้างหาหมองใส่ยากครับสิได้มาเล่นประเภทเหยื่อหวกเหยื่อหยังนะครับ หาปลาดุกนะครับ ปลาดุกเอ็นนี่ก็ลาบแซบนะครับลาบแซบแล้วก็ ผัดนะครับ ฮ้อนเอาครับเสานี่ ครับนาสิรุดหลายหลังหลายขั้นคือกันครับ เพราะว่า อ่า เอ็นหยองนะครับ ต้องมาแก้มือครับไม้นี่แล้วก็ฟ้าฝนก็บ่ค่อยเป็นใจครับช่วงนี้ ฝนก็ตกว่าแห้งนะครับ ส่วนมากก็มีแต่ฟ้าห้องนะครับ ฟ้าเหลื่อมฟ้าห้อง ครับผมก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ฝากน้ำแน่นะครับ หาอยู่หากินทินล่าสีสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เสาร์นี้ได้ปลาคอสองแต้มครับ ก็ได้ทอดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานร่วมอยู่บ้านครับ ครับผลงานลงมือขึ้นครับปลาเต้นออกนะครับ ทับไว้อย่างดี เดี๋ยวที่ยางน้ำหายครับ ที่อยู่ นี่ครับ บริเวณสวนนี่ครับจักที่ไปรีบางใดนะครับ เสานี่ก็ได้เพิ่มมาอีกสองตัวนะครับพอได้อยู่พอได้กินครับ ปลาดุกหลายครับที่ได้เปลี่ยนเบ็ดใหม่นะครับ